เฉลยคำถาม 10 ข้อ มีดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 อะไรเอ่ย ตัวอยู่ในครัว หัวอยู่ในป่า มีสี่ขา คำตอบก็คือ กระต่ายนะครับ หรือกระต่ายขูดมะพร้าวก็ได้เนาะ ข้อที่ 2 อะไรเอ่ย ตัวอยู่ในน้ำแต่ชื่ออยู่บนฟ้า คำตอบก็คือ ปลาดาวนะครับ หรือดาวทะเลก็ได้เนาะ ข้อที่ 3 ถามเอาไว้ว่า มีคนสองคนไม่ได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ จะเอาไข่มาจากไหน คำตอบก็คือ เอามาจากไก่นะครับ เพราะไม่ได้เลี้ยงเป็ด แต่เลี้ยงไก่นะครับ <laughs> ถ้าใครตอบถูกก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ข้อที่ 4 ถามไว้ว่า อะไรเอ่ย อ้วนตุ๊ปุ มีกระดูกชิ้นเดียว และคำตอบก็คือ กองฟางนะครับ ข้อที่ 5 ถามไว้ว่า สมมุติมีรถหนึ่งคัน ผมนั่งหน้า คุณนั่งหลัง ใครเป็นเจ้าของรถ และคำตอบก็คือ คนที่ชื่อสมมุติแหละครับ เป็นเจ้าของรถ <laughs> เงิบ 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 มีเงิบแน่ข้อนี้ และข้อที่ 6 ผมได้ถามไว้ว่า สเปคผู้หญิงของผมเป็นแบบไหน และเฉลย ตอบว่า ตัวเล็กๆ น่ารักน่ารัก ประมาณนี้ก็จะได้คะแนนแล้วครับ
Wow.
ไปข้อที่ 7 เลยนะครับ ข้อที่ 7 ก็ถามไว้ว่า อะไรเอ่ย ทั้งใหญ่ทั้งยาว ขนเยอะ และคำตอบก็คือ โอ้ย ไม่ใช่ ผิดคำตอบแล้วแหละ และคำตอบก็คือ รถไฟนะครับ เพราะว่าทั้งใหญ่แล้วก็ยาวแล้วก็ขนผู้โดยสารได้เยอะด้วยนะครับ หรือขนกระเป๋าอะไรต่างๆนั่นแหละเนาะ แล้วก็ไปข้อที่ 8 เลยนะครับ ข้อที่ 8 ถามไว้ว่า ID หลักของผมก่อนที่จะจุติและก่อนที่จะเจอผลแวมไพร์ ผมได้กินผลอะไรลงไปก่อนหน้านี้ และคำตอบก็คือ ผลบาเลียนะครับ หรือผลบาลิบาลินั่นเองครับ โอเค ไปข้อที่ 9 เลยนะครับ ข้อที่ 9 ผมได้ถามไว้ว่า ผมเจอผลแวมไพร์เกาะไหน และคำตอบก็คือ เกาะหิมะเล็กนะครับ เพราะว่าอยู่ในความทรงจำเลยแหละ จำได้ก็เลยรีเซ็ตสถิติแบบใช้โรบัคเลยนะครับ แล้วก็กินแวมไพร์ลงไปเลย จากนั้นก็ฟาร์มเรื่อยมานะครับ และข้อที่ 10 ผมก็ได้ถามไว้ว่า ความฝันของผมคืออะไร และคำตอบก็คือ อยากเป็นคนสร้างเกมหรือผู้สร้างเกมนะครับ โอเคครับ ก็สนุกกับคำถามไหมนะครับ และคำตอบก็อาจจะแหวกแนวไปนิดนึงนะครับ ดีนะไม่มีข้อยากกว่านี้ นี่ยากสุดแล้วเนาะ โอเคครับ คลิปก็มีประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกด Subscribe นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บายครับผม บายครับ